สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็จะมาทำการสอนวิธีการเพิ่ม monster ที่ไม่มีอยู่ในระบบของ Ragnarok นะฮะ อย่างเช่นจะเป็น monster ที่เซิร์ฟเวอร์บางเซิร์ฟเวอร์ครับที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่ฮะเป็น monster ที่ทำการ custom ขึ้นมาครับ อย่างเช่นก็จะเป็น monster พวก เป็นกิจกรรมบ้างหรือ monster อื่นๆครับที่เพิ่มขึ้นมาครับ อันดับแรกครับก็ให้เราทำการเข้าไปในเกมครับ จากนั้นเราก็เอาตัวของเราเนี่ยเดินไปที่ monster ครับที่เราต้องการจะเพิ่ม ตอนนี้เราก็จะมาทดสอบด้วย polling ฮะ อ่า ตัวนี้ครับจะเป็นตัวสีม่วงๆนะครับ ทีนี้ไปดูที่โปรแกรมครับ ทีนี้มันมีตัวกบอยู่ใกล้ อ่า ทีนี้ครับ ขึ้นแล้วครับ ก็จะได้เลข สองสี่ห้าห้าห้าหนึ่ง ครับ คือเป็น ไอ ดี ของ monster ตัวนี้ครับ ทีนี้เราก็ทำการ copy copy เลขของ monster ตัวนี้ครับ อ่า เดี๋ยวครับ ตีกบก่อนครับ ถ้ากบมันมีมาอยู่ใกล้หรือเป็น monster ตัวอื่นที่อยู่ใกล้ๆครับ มันจะทำให้ไม่เจอครับ เราก็ตี monster ที่อยู่รอบๆตัวละครก่อน เพื่อ ให้ได้ เลข monster ที่เราต้องการ อ่า ขึ้นแล้วนะครับ เรา copy มา ทีนี้ครับ เราก็ไปใน โฟลเดอร์ของโปรแกรมแล้วนะครับ จากนั้นก็เปิดในโฟลเดอร์ ดี บี เข้าไปที่ mob ดี บี นะครับ ทีนี้ครับเลขรหัสที่เราได้มาเนี่ย มันเป็นรหัสที่สูงกว่าอันเดิมที่มีอยู่ครับ เราก็ทำการเพิ่ม บรรทัดใหม่ขึ้นไป จากนั้นเราเพิ่ม ชื่อ monster เป็น polling ในส่วนต่อไปคือ level ครับ ถ้าเกิด level เราไม่รู้ว่า level อะไรเราใส่หนึ่งไปก็ได้ครับ จากนั้นก็ทำการเซฟ แล้วกดปิด ทีนี้เราก็ไปที่ในไฟล์ของ main ดี บี ครับ เปิดขึ้นมา เราก็เอาเลขรหัสที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับ มาทำการใส่ที่สูงสุด ทำการเซฟไป แล้วกดปิดครับ ทีนี้เรากลับไปดูในส่วนของโปรแกรมของเรานะครับ เราลองเดินไปที่ monster ที่เราต้องการเมื่อกี้ครั้งหนึ่งครับ ทีนี้ครับ สองหนึ่งสี่ห้า มันก็จะขึ้น มาให้ครับ เห็นไหมครับ สองสี่ห้าห้าหนึ่ง ครับ ก็จะขึ้นเป็นชื่อ polling ทีนี้เรากด add เข้าไปครับ พอ add แล้วมันก็จะขึ้นมาครับ เป็น monster ที่เราการโจมตีครับ ทีนี้เราแค่กด start ดูครับ แล้วดูครับว่า ตัวละครเรานั้นโจมตี monster ไหม อ่า ถ้ามันโจมตีนี่ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เราได้ทำการเพิ่ม monster ใหม่สำเร็จ สำหรับในแผนที่อื่นๆ เราก็ใช้วิธีนี้ครับ เช่นเดียวกันครับ ก็จะสามารถใช้งานได้อย่างปกติครับ หากไม่เข้าใจไงก็ลองย้อนคลิปกลับไปดูในการอธิบายและสอนอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อทำความเข้าใจให้ชัดเจนอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับรองว่าท่านสามารถใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนครับ สำหรับคลิปการสอนเพิ่มมอนเตอร์ใหม่ๆ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ